หนังเปิดมาในปี หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่ค่ายทหารของโรมันในแคว้นเจอร์มาเนีย อากาศขมุกขมัว ฟ้าเทาๆ ดินเหนียวเละๆ คือดูปุ๊บก็รู้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่สนามรบธรรมดาแน่ๆ กล้องค่อยๆ แพนไปหาแม็กซิมัส นายพลโรมันที่ทั้งกองทัพเคารพเหมือนเป็นฮีโร่ตัวจริง เขายืนลูบรวงข้าวในทุ่ง ใช่ครับ เปิดมาด้วยภาพสงบงามแบบนั้น ก่อนค่อยๆ ตัดกลับมาสู่ความจริงอันโหดร้ายของสนามรบ แล้วจากนั้นคือเข้าสู่โหมดศึกใหญ่ทันที กองทัพโรมันเตรียมประทะชนเผ่าเยอรมันที่แข็งแกร่งและดื้อรั้นสุดๆ ครับ ผมชอบมากตรงการวอร์มอารมณ์ ไม่มีบทพูดเยอะ แต่ทุกคนรู้ว่ากำลังจะมีอะไรใหญ่ ๆ เกิดขึ้น แม็กซิมัสเดินตรวจแถวทหาร ทหารมองเขาแบบศรัทธา เขาให้กำลังใจแบบสั้นๆ แต่ทรงพลัง โอ้โห ฉากนี้คือหล่อแบบไม่ต้องพยายามเลยครับ จากนั้นเขาก็หันไปบอกนายทหารข้างๆ คลาสสิกมากครับว่า เมื่อฉันให้สัญญาณปล่อยนรกออกมา เท่านั้นแหละครับ เสียงยิงลูกไฟ ลูกธนู เพอร์นิกซ์พุ่งเข้าใส่ป่าทึบ กองทัพเยอรมันตะโกนคำรบก่อนจะวิ่งฝ่าไฟออกมา คือโคตรเดือดแบบหนังสงครามชั้นดีเลยครับ แม็กซิมัสควบม้าเข้าประจันบาน เข้าชนกันแบบใส่เต็ม ไม่มีพัก ไม่มีหายใจ ดูแล้วมือกำหมัดไปด้วยอะการจัดแอคชั่นตอนเปิดเรื่องนี่คือเทพจริง ๆ แล้วฉากเปิดก็ตบท้ายด้วยชัยชนะของโรมัน แต่ก็เต็มไปด้วยเลือด เหงื่อ ความสูญเสียแบบไม่มีใครชนะจริง ๆ ในสงคราม ซึ่งนี่แหละครับ เป็นโทนของหนังทั้งเรื่องเลย คือยิ่งใหญ่ แข็งแกร่ง แต่ขมๆหน่อย หลังจากภาพสงครามอันยิ่งใหญ่ดับลง หนังพาเราลัดมาที่อีกมุมหนึ่งของจักรวรรดิโรมันครับ บนรถม้าหรูที่กำลังเคลื่อนฝ่าลมหนาวไปยังแนวหน้าของสนามรบ มีคอมโมดัส ลูกชายคนเล็กของจักรพรรดิมาคัส และลูซิล่า พี่สาวคนโตนั่งอยู่ด้วยกัน สองพี่น้องดูผูกพันกันดีนะครับ แต่นี่แหละที่หนังโยนสัญญาณเล็กๆ ตั้งแต่ต้นว่าครอบครัวนี้มีความเปราะบางบางอย่างซ่อนอยู่ ตัดกลับมายังแนวหน้าหลังศึกจบ จักรพรรดิมาคัสเดินเข้ามาหาแม็กซิมัสด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจแบบพ่อมองลูก ถึงแม้ความจริงแล้ว คนที่เป็นลูกแท้ๆกำลังจะตามมาถึงในอีกไม่กี่นาที มาคัสถามแม็กซิมัสว่าอยากได้อะไรเป็นรางวัล ตำแหน่งก็ให้ได้ อำนาจก็พร้อมยกให้ แต่แม็กซิมัสกลับตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า ขอแค่ได้กลับบ้าน แค่นั้นพอขอรับองค์จักรพรรดิ ตรงประโยคนี้แหละครับที่สำคัญมาก มาคัสมองเขาด้วยสายตาอ่อนโยน เหมือนเห็นความจริงใจที่หายากในเมืองหลวง ในขณะที่ประชาชนเคารพแม็กซิมัส ทหารนับถือเขา และแม้แต่จักรพรรดิก็ยังรักเขาเหมือนลูกในไส้ พอถึงจุดนี้ภัยเงียบก็เริ่มก่อตัวเรียบร้อยแล้วครับ ทันทีที่คอมโมดัสเดินทางมาถึง เขารีบลงจากม้าวิ่งไปหาจักรพรรดิพ่อของตัวเอง พูดเอาใจทุกอย่างเหมือนเด็กที่อยากให้พ่อชมสักครั้ง แต่สายตาของมาคัสที่มองกลับไป มันไม่ได้เย็นชา แต่มันคือห่างเหินแบบที่ลูกชายรู้ทันทีว่า พ่อให้ใจคนอื่นมากกว่าตัวเอง และคอมโมดัสเองก็มองเห็นว่าพ่อยืนเคียงข้างแม็กซิมัส แววตาเขามีทั้งความน้อยใจ ปนด้วยไฟริษยาที่จุดขึ้นแบบเงียบๆ นี่คือเมล็ดแรกของโศกนาฏกรรมทั้งเรื่องครับ คืนนั้นแม็กซิมัสเดินตรวจค่าย ทหารเจ็บเต็มไปหมด บรรยากาศมันทั้งเงียบทั้งหนัก แล้วคอมโมดัสก็เดินเข้ามาทักพร้อมบริวารอีกสองคน เขาเริ่มถามคำถามแบบมีนัยว่าแม็กซิมัสสนับสนุนจักรพรรดิหรือสภา แต่แม็กซิมัสทหารแท้คนนี้เขาตอบเลี่ยง เพราะในหัวมีแต่บ้าน ลูก เมีย ไม่ใช่อำนาจ คอมโมดัสจึงเผยความคิดแท้จริงออกมาว่า เขาเกลียดสภานักการเมือง อยากล้มระบอบทั้งหมด และตั้งจักรพรรดิให้มีอำนาจสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว เป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้เลยว่าเมล็ดแห่งเผด็จการมันอยู่ในตัวผู้ชายคนนี้ตั้งแต่ต้นเรื่อง เขาถามแม็กซิมัสว่าจะช่วยเขาไหม แต่แม็กซิมัสปฏิเสธอย่างสุภาพว่าขอเพียงกลับบ้านก็พอ คอมโมดัสยิ้มแบบแปลกๆ ก่อนจะพูดทิ้งท้ายว่า อย่าสบายใจเกินไปนะ ข้าอาจเรียกเจ้ากลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วจู่ๆเขาก็พูดถึงชื่อลูซิล่าแบบไม่ตั้งใจ ซึ่งพอแม็กซิมัสได้ยิน แววตาเขาเปลี่ยนทันทีครับ มันเป็นสายตาของคนที่เคยผูกพันกันมาก่อน เป็นความรู้สึกที่ทั้งอุ่น ทั้งเจ็บ ทั้งเก็บงำ รุ่งเช้าหลังศึกใหญ่ ค่ายทหารยังเต็มไปด้วยเสียงครางของบาดแผลและกลิ่นควันไฟที่ยังไม่จางครับ กองทัพทั้งหมดกำลังพักฟื้น แม้จะอยากกลับบ้าน แต่ยังไม่มีคำสั่งจากจักรพรรดิทุกอย่างยังต้องหยุดนิ่งอยู่ที่แนวรบแห่งนี้ แล้วไม่นานจักรพรรดิมาคัสก็ส่งคนไปเรียกตัวแม็กซิมัสเข้าเฝ้า พอแม็กซิมัสเดินเข้าไปในเต็นท์ภาพตรงหน้าคือมาคัสในโทนที่เงียบลง สุขุมขึ้น และเหมือนมีภาระบางอย่างแบกทับอยู่บนไหล่ มาคัสพูดตรงไปตรงมา เขาอยากคืนอำนาจให้สาธารณรัฐ ให้โรมกลับไปสู่ยุคที่ประชาชนมีเสียง ไม่ใช่ยุคของจักรพรรดิแบบรวมศูนย์อำนาจอีกต่อไป และคนที่จะทำสิ่งนั้นแทนเขาได้ไม่ใช่ลูกชาย แต่คือแม็กซิมัส คนที่ทหารรักประชาชนศรัทธา และซื่อสัตย์ต่อโรมจริง ๆ แต่แม็กซิมัส ผู้ชายที่อยากกลับบ้านสุดชีวิตกลับลังเล อยู่ดีๆ จะให้เขามานั่งปกครองโรม เขาไม่ต้องการชีวิตแบบนั้นเลย มาคัสเห็นสีหน้าเขา แล้วบอกว่าใช้เวลาคิดจนถึงเย็น แล้วค่อยกลับมาบอกคำตอบแก่ข้า เป็นคำสั่งที่ไม่ได้กดดัน แต่ชัดเจนว่ามาคัสหวังในตัวเขาแค่ไหน พอแม็กซิมัสออกจากเต็นท์เขาก็เจอกับลูซิล่าพอดี บทสนทนาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความคุ้นเคย ไม่ใช่ความหวาน แต่เป็นความผูกพันแบบคนที่มีอดีตร่วมกัน ลูซิล่าถามถึงภรรยาและลูกของแม็กซิมัส เขาก็ถามถึงลูกชายเธอ แล้วเราก็ได้รู้ผ่านคำพูดเบาๆว่า สามีของลูซิล่าเสียไปนานแล้ว เหลือแต่เธอกับลูกชายคนเดียว และในสายตามันชัดเลยครับ ว่าเธอยังมีความรู้สึกบางอย่างต่อแม็กซิมัส ความรู้สึกที่ทั้งใกล้ ทั้งไกล และไม่อาจพูดออกมาตรงๆได้ ตกเย็นแม็กซิมัสหยิบชิ้นไม้แกะสลักรูปเมียกับลูกขึ้นมาสวดภาวนา ขอพระเจ้าให้คุ้มครองครอบครัวของเขา สิ่งนี้คือหัวใจของผู้ชายคนนี้ เขาไม่ต้องการอำนาจ ไม่ต้องการบัลลังก์ เขาต้องการกลับบ้าน แค่นั้นจริง ๆ แต่ในคืนนั้นเอง อีกด้านหนึ่งคือโศกนาฏกรรมของทั้งเรื่อง คอมโมดัสเดินเข้าไปหาองค์จักรพรรดิพ่อของเขา หวังจะได้ยินคำว่าลูกคือทายาทของพ่อ แต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับตรงกันข้ามอย่างเจ็บแสบที่สุด มาคัสบอกเขาตรงๆ ว่าเขาไม่เหมาะจะเป็นจักรพรรดิว่าเขาจะมอบอำนาจให้แม็กซิมัสแทน เพื่อให้โรมกลับไปสู่ระบบสาธารณรัฐอีกครั้ง คอมโมดัสได้ยิน น้ำตาไหลทันทีครับ ไม่ใช่น้ำตาของคนอ่อนแอ แต่เป็นน้ำตาของลูกชายที่พยายามเอาใจพ่อทั้งชีวิต แต่ไม่เคยได้รับความรักอย่างที่ตัวเองต้องการ และตอนที่เขาพูดว่าข้าทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านภาคภูมิใจในตัวข้า แต่ข้าก็ยังไม่ดีพอใช่ไหม ตั้งแต่เด็กจนโตข้าอยากให้ท่านพ่อรักข้าเหมือนที่พ่อรักคนอื่น คือจุดที่คนดูหลายคนรู้เลยว่า ปมทั้งชีวิตของคอมโมดัสคือ พ่อไม่เคยเลือกเขา มาคัสเองก็ร้องไห้ เขาเสียใจ เขาโอบกอดลูก แต่คำว่าไม่เหมาะสม มันแทงลึกเกินกว่าจะลบ และนั่นแหละครับ อ้อมกอดที่ควรจะเป็นกอดของพ่อกับลูก กลับกลายเป็นลมหายใจสุดท้ายของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ คอมโมดัสในสภาวะเสียใจปนความริษยา ตัดสินใจอย่างโหดร้ายที่สุด เขากอดพ่อเอาไว้ แล้วค่อยๆ ใช้น้ำหนักตัวบดหน้าอกของจักรพรรดิบีบกอดอย่างแน่น แน่นจนมาคัสหายใจไม่ออก ในห้องโถงที่เงียบสงัด ลูกชายฆ่าพ่อของตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะของโรม หลังจากคอมโมดัสฆ่าพ่อตัวเองในคืนนั้น ทุกอย่างก็เริ่มเคลื่อนเร็วผิดปกติครับ ยังไม่ทันมีพิธี ยังไม่ทันมีเสียงประกาศไว้อาลัย เขาก็รีบเรียกตัวแม็กซิมัสเข้าพบในทันที พอแม็กซิมัสเข้าไปในเต็นท์สีหน้าคมกริบของคอมโมดัสก็พยายามเก็บความเศร้าปลอมของเขาเอาไว้ ก่อนพูดคำที่เหมือนเป็นมิตร แต่ซ่อนคมดาบไว้เต็มประโยค แม็กซิมัส พ่อข้าตายแล้ว ตอนนี้โรมต้องการเจ้า ข้าถามเพียงอย่างเดียว เจ้าจะยืนเคียงข้างข้าไหม แต่แม็กซิมัส นายพลที่ซื่อสัตย์ต่อมาคัส มองตาเขาเพียงเสี้ยววินาที ก็รู้ว่าเบื้องหลังการตายของจักรพรรดิไม่ปกติ เขาตอบปฏิเสธทันทีโดยไม่ลังเล ปฏิเสธแบบไม่ประนีประนอม คำปฏิเสธนั้นเหมือนเหล็กร้อน กรีดใจคอมโมดัส สีหน้าเขาเปลี่ยนทันทีครับ กลายเป็นความโกรธปนดูหมิ่น และนี่แหละครับ คือโอกาสที่เขาจะกำจัดชายคนเดียวที่พ่อรักมากกว่าตัวเขา ไม่กี่อึดใจ แม็กซิมัสถูกทหารจับกุมทันที แต่ตรงนั้นมีทหารคนหนึ่งที่เคยรับใช้เขามานาน เห็นเหตุการณ์กำลังจะพุ่งเข้าไปช่วย แต่แม็กซิมัสก็ส่ายหน้าเบาๆ ห้ามไว้ ทหารคนนั้นก็เลยทำได้แค่กำมือแน่น แล้วมองดูนายพลของตัวเอง ถูกพาไปโดยไม่มีอำนาจจะช่วย แม็กซิมัสถูกนำไปที่ด้านหลังค่าย หรือก็คือที่ปลิดชีพแบบเงียบๆของทหาร ทหารได้รับคำสั่งให้ฆ่าเขาและเผาศพซะ แต่วินาทีที่ดาบจะฟันลง แม็กซิมัสไหวตัวเร็วอย่างกับสัญชาตญาณของสัตว์ป่า เขาจับจังหวะสวนกลับฆ่าทหารทั้งชุดอย่างรวดเร็ว แม้จะถูกฟันเข้าที่หัวไหล่จนเลือดไหลเป็นทาง เขาควบม้าหนีออกจากค่ายทันที มุ่งหน้ากลับบ้านด้วยความหวังสุดท้ายว่าเมียกับลูกจะปลอดภัย แต่เมื่อม้าพาเขาวิ่งเข้าใกล้บ้าน สิ่งที่เห็นตรงหน้า ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้นในทันที บ้านทั้งหลังถูกเผาเหลือแต่ซาก และที่ต้นไม้หน้าเรือน เมียของเขากับลูกชาย ถูกแขวนคอทิ้งไว้จนแห้ง แม็กซิมัสทรุดลงทันที เขาร้องไห้เหมือนหัวใจถูกย่ำจนแหลก ภาพลูกเมียที่เขาอยากกลับไปกอด เหลือแค่ร่างไร้ลมหายใจ เขาอุ้มศพทั้งคู่ไปฝังเอง ด้วยมือที่สั่นจนแทบจะจับดินไม่อยู่ ก่อนจะเหนื่อยล้าและหลับไปทางน้ำตา ข้างหลุมศพนั้น ก่อนจะมีใครบางคนลากตัวเขาออกไป พอเขารู้สึกตัวอีกที เขาอยู่บนรถม้า เจอกับชายผิวสีคนหนึ่งชื่อจูบา กำลังเอาหนอนไปโปะที่แผลของเขา เพราะมันจะช่วยกินเนื้อที่ตายแล้วให้แผลดีขึ้น จูบาบอกให้เขานอนพัก เจ้าต้องพัก อีกไม่นานเจ้าจะชินกับการเป็นทาสเอง ใช่ครับ แม็กซิมัสถูกจับเป็นทาสและถูกขายให้พ่อค้าคนหนึ่งชื่อโพรซิโม อดีตนักสู้ผู้เคยสร้างชื่อเสียงในโคโลเซียมมาก่อน จากนายพลผู้บัญชาการกองทัพ เขากลายเป็นทาสไร้ค่าในตลาด ถูกสั่งให้เรียนรู้การต่อสู้ในเวทีของคนดู โลกใหม่ที่เต็มไปด้วยเลือด ดาบ และเสียงเชียร์เพื่อความบันเทิงของผู้ชม แต่ในความมืดนั้นเขาก็พบเพื่อนร่วมชะตาอย่างจูบาและคนอื่นๆ พวกเขาฝึกกันอย่างหนัก และแม็กซิมัสแม้ไม่มีใจอยากฆ่าใคร ก็ต้องเรียนรู้เพื่อเอาชีวิตรอด จนถึงวันแรกที่ต้องขึ้นสู่เวทีจริงของเขา เสียงประตูเหล็กเปิดออก แม็กซิมัสถูกล่ามโซ่ไว้กับจูบาคนละข้าง คู่ต่อสู้หลายคนกำลังรอจะฆ่าพวกเขา แต่ด้วยสัญชาตญาณและความเป็นนักรบตัวจริง เขาและจูบาใช้จังหวะที่เข้าขากันแบบแทบไม่ต้องพูด หมุนโซ่ ฟาดศัตรู และจัดการคู่ต่อสู้ทีละคนอย่างรวดเร็ว เสียงเชียร์เริ่มดังขึ้น ชื่อของทาสคนนี้เริ่มถูกพูดถึงเป็นครั้งแรกในสนามสังหาร และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของตำนาน Maximus the Gladiator ครับ หลังจากเหตุการณ์ก่อนหน้า หนังก็ตัดกลับมาที่กรุงโรมครับ ประตูเมืองใหญ่เปิดออกพร้อมเสียงกลองดังสนั่น ขบวนของคอมโมดัสกับลูซิลล่าแล่นเข้ามาท่ามกลางทหารนับพันที่ยืนเรียงราย เหมือนกำลังต้อนรับผู้ปกครองคนใหม่ของจักรวรรดิทุกคนเงยหน้ามองด้วยความคาดหวัง พอรถหยุดลูกชายของเธอก็วิ่งพุ่งเข้ามากอด เป็นภาพอบอุ่นแปลกๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่จริง ๆ แล้ว เต็มไปด้วยกลิ่นอายการเมือง สมาชิกสภาเดินออกมาต้อนรับคอมโมดัสอย่างเป็นพิธี โดยมีเกรคัสเป็นคนเปิดบทสนทนาเรื่องการบริหารบ้านเมือง แต่ยังไม่ทันไร คอมโมดัสก็เริ่มออกความคิดเห็นของตัวเองแบบไม่ฟังใคร เขาต้องการการยอมรับจากประชาชนแบบเร่งด่วน จนพูดออกมาว่า อยากยุบสภาแล้วรวมอำนาจทุกอย่างมาไว้ในมือของตัวเองทำเอาทั้งห้องประชุมเงียบกริบ ลูซิลล่านี่รีบเข้ามาดึงคำพูดทันที เพราะสีหน้าของพวกสภาเริ่มแข็งเป็นหิน คอมโมดัสรู้ว่าตัวเองจะฝืนได้มากกว่านี้ เลยคิดอีกทาง ใช้สนามประลองโคลอเซียมเป็นเครื่องมือผูกใจประชาชนแทน แล้วภาพก็ตัดกลับไปทางแม็กซิมัสที่ตอนนี้กำลังเดินสายขึ้นสังเวียนกับกลุ่มของพร็อกซิโม ทุกสนามที่ไป คนดูเชียร์สนั่น ราวกับกำลังต้อนรับชื่อที่จะกลายเป็นตำนานของแม็กซิมัสเริ่มดังไปทั่ว และพร็อกซิโมเองก็เห็นชัดเลยว่านี่คือดาวดวงใหม่ เขาเลยมาบอกข่าวใหญ่กับแม็กซิมัสว่าโรมกำลังจะจัดการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด และพวกเขากำลังจะได้ขึ้นสู้ในโคลอเซียม สนามที่สร้างวีรบุรุษมาไม่รู้กี่รุ่น เสียงของพร็อกซิโมเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ
เพราะเขาเคยอยู่ที่นั่น เคยเป็นนักสู้ จนได้รับดาบพระราชทานจากจักรพรรดิองค์กรทำให้เขาได้รับอิสรภาพจากการเป็นทาส ส่วนแม็กซิมัสไม่ได้สนใจชื่อเสียงอะไรเลย เขาต้องการแค่อิสระ ก่อนจะแยกกันพร็อกซิโมก็ยื่นชุดเกราะใหม่ให้แม็กซิมัส เหมือนส่งมอบอาวุธที่จะทำให้ชายคนนี้มีโอกาสยืนต่อหน้าจักรพรรดิในแบบที่เขาอยากเผชิญมากที่สุด แม็กซิมัสนั่งคุยกับเพื่อนนักสู้ชื่อจูบา เศร้าแบบเงียบๆ แม็กซิมัสถามเสียงเบาว่า ถ้าฉันตาย ฉันจะได้เจอเมียกับลูกไหม จูบายิ้มจางๆ และบอกว่าได้เจอแน่นอน แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เพื่อน แล้วเขาก็เล่าเรื่องของตัวเอง ภรรยาและลูกของเขาถูกจับไปเป็นทาส เขาบอกว่าเขาจะรอ รอจนกว่าครอบครัวของเขาจะสิ้น แล้วเขาจะไปตายตามพวกเขาที่หลัง คำพูดมันเรียบง่ายมาก แต่เจ็บและทำให้เห็นว่าทุกคนบนสังเวียนนี้ต่างก็มีความสูญเสีย หลังจากเดินทางกันมาไกล ในที่สุดแม็กซิมัสกับนักสู้ของพร็อกซิโมก็มาถึงกรุงโรมครับ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีครับ เมืองทั้งเมืองแน่นขนาดด้วยผู้คนที่กำลังรอชมการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ เสียงเชียร์ เสียงดนตรี เสียงพ่อคาเร่ มันคึกคักจนแม็กซิมัสเองยังอดมองไปรอบๆไม่ได้ ราวกับเขากำลังก้าวเข้าสู่สนามรบแบบใหม่ ที่ไม่ใช่แค่เลือดกับเหล็ก แต่เป็นสนามแห่งชื่อเสียงและการเมืองที่พัวพันอยู่เบื้องหลัง ตัดกลับไปที่คฤหาสน์ของโคโมดัส ตอนเย็นวันนั้นเขาพูดกับลูซิล่าแบบตรงๆว่า ในวันเฉลิมพระเกียรติของจักรพรรดิองค์กร เขาจะประกาศยกเลิกสภา เพื่อรวบอำนาจทุกอย่างมาไว้ที่ตัวเอง ลูซิล่าก็ได้แต่บอกให้เขาไปพักผ่อน ไม่ใช่เพราะเป็นห่วง แต่เพราะรู้ว่าถ้าคุยต่อเขาจะยิ่งทำเรื่องง่วงๆมากขึ้น คืนนั้นเธอแอบออกไปพบกับเกรกัส และสมาชิกสภาที่ไม่พอใจในการปกครองของโคโมดัส เธอบอกพวกเขาว่าตอนนี้โคโมดัสได้แอบขายธัญพืชของเมืองออกไป และหากปล่อยไว้แบบนี้ภายในสองปี ประชาชนจะอดตายทั้งเมือง เกรกัสจึงบอกว่าต้องรีบแจ้งสมาชิกสภาทุกคน แต่ลูซิล่าก็กลับบอกว่ามันไม่ทันแล้ว โคโมดัสกำลังจะยุบสภา และถ้าประชาชนยังสนับสนุนเขาอยู่ พวกเขาก็ไม่มีอำนาจทำอะไร รุ่งเช้า แม็กซิมัสกับพวกนักสู้ก็เตรียมตัวลงสนามโคลอสเซียมเป็นครั้งแรก และนี่คือจุดที่ชื่อของเขาจะก้องไปทั่วกรุงโรมครับ สนามยักษ์ที่ผู้คนเป็นหมื่นกำลังตะโกนชื่อ เหล่านักสู้ที่ลงไปเสี่ยงตาย แม็กซิมัสกำลังเปลี่ยนจากทาสสู่ฮีโร่ของประชาชนทีละก้าว ความแข็งแกร่งและวิธีการสู้ที่สุขุมทำให้คนดูเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ใช่นักสู้ธรรมดา พอชนะการต่อสู้ครั้งแรก กระแสของเขาก็มาแบบสุดๆ จนคอมโมดัสเองต้องเดินลงมาที่สนามเพื่อดูหน้าเขากับตา แต่แม็กซิมัสกลับหันหลังให้ไม่ยอมคำนับทำเอาคอมโมดัสหัวร้อน จนต้องสั่งให้เขาถอดหน้ากากออกตรงนั้น ท้ายที่สุดแม็กซิมัสก็ยอมถอดพร้อมประกาศชื่อ และย้ำว่าตัวเองคือนายพลที่ซื่อสัตย์ของจักรพรรดิองค์กร และจะไม่มีวันสวามิภักดิ์ต่อคอมโมดัสเด็ดขาด ช็อตนี้ทำเอาคนดูทั้งสนามเงียบกริบ ก่อนจะระเบิดเสียงเชียร์ใส่คอมโมดัสจนเขาจำใจต้องไว้ชีวิตแม็กซิมัสทั้งที่ในใจโกรธจนแทบระเบิด นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของความอิจฉา ความกลัวและความตึงเครียดที่กำลังจะลุกลามกลายเป็นสงครามส่วนตัวระหว่างจักรพรรดิผู้ไม่มั่นคง กับทาสที่ทั้งเมืองกำลังเริ่มรักมากกว่าผู้นำตัวจริงซิอีก หลังจากการแข่งขันจบลง คอมโมดัสก็เดินเข้ามายืนต่อหน้ารูปปั้นขององค์จักรพรรดิองค์ก่อน ผู้ที่เขาลงมือสังหารในอดีต จากนั้นเขากลับไปถามพี่สาวตัวเองลูซิลล่าว่าเมื่อได้เห็นแม็กซิมัสอีกครั้งรู้สึกอย่างไร เธอพยายามข่มใจตอบอย่างระมัดระวังว่าไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น พร้อมเสนอให้น้องชายจัดการกับชายที่หักหลัง และไม่ยอมสวามิภักดิ์แต่คอมโมดัสกลับส่ายหน้า บอกว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เขามีแผนการที่จะกำจัดแม็กซิมัสโดยที่ประชาชนจะเห็นด้วย ซึ่งแผนนี้ทำให้เห็นว่าเขาคิดอะไรอยู่แบบลึกๆ และค่อยๆ ปรับเกมการเมืองให้เข้าทางตัวเอง คืนนั้นลูซิล่าแอบเข้ามาหาแม็กซิมัสในที่พัก พอเข้ามาเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา และเต็มไปด้วยความเสียใจเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของเขา แต่แม็กซิมัสกลับโมโห และบีบคอเธอเบาๆ เพื่อแสดงความเจ็บปวดในใจของตัวเอง เธอกลับตอบด้วยความกลัวและเสียใจในคราวเดียวว่า เธอกลัวมาตลอดตั้งแต่วันที่พ่อตาย เธอไม่กล้าแสดงความอ่อนแอหรือร้องไห้ต่อหน้าใคร เพราะกลัวว่าน้องชายของเธอจะปองร้ายต่อลูกชายของเธอ เธอพูดตรงๆกับแม็กซิมัสว่า ตอนนี้เธอได้เห็นแล้วว่า มีทาสคนหนึ่ง มีอำนาจเหนือองค์จักรพรรดิจริง ๆ ด้วยแรงศรัทธาและการสนับสนุนของประชาชน แต่แม็กซิมัสกลับส่ายหน้า ปฏิเสธไปว่าเขาเป็นเพียงทาสคนหนึ่ง จะมีอำนาจมากกว่าจักรพรรดิได้ยังไง เธอจึงเล่าเพิ่มว่าน้องชายของเธอกลายเป็นศัตรูของสมาชิกสภาทั้งหมด แต่ไม่มีใครกล้าขัดขืน เพราะประชาชนสนับสนุนเขา และยังมีสมาชิกสภาคนหนึ่ง พร้อมจะต่อต้าน หากแม็กซิมัสยินดีไปพบ แต่เขากลับปฏิเสธ อย่าเจอเขาอีกแล้ว ให้คิดว่าเขาตายไปแล้ว
วันรุ่งขึ้น คอมโมดัสก็จัดการกับความจงรักภักดีแบบโหดเหี้ยม เขาจับทหารที่เคยให้ข่าวว่า พวกเขาได้เห็นแม็กซิมัสตายแล้วมามัดไว้ต่อหน้าต่อตา และสั่งแม่ทัพผู้รับใช้จักรพรรดิองค์ก่อน ให้สั่งยิงธนูเพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดีของพวกเขาเอง ขณะเดียวกันแม็กซิมัสก็ถูกจัดให้ออกสังเวียนครั้งสำคัญในสนามโคลอสเซียม ที่จะมีผลต่อเสถียรภาพทางการเมือง เขาสู้ด้วยหัวใจและฝีมือจริง ๆ จนเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในที่สุด ผู้ชมทั้งสนามต่างโห่ร้องให้เขาสังหารคู่ต่อสู้ แต่แม็กซิมัสกลับวางมีดลง ไม่ทำตามคำสั่งของฝูงชน รวมถึงไม่สนใจการยกมือของคอมูดัส การกระทำนี้ทำให้คอมูดัสหน้าแตกต่อหน้าประชาชน และในขณะที่เขาเดินลงมาพบแม็กซิมัสเพื่อยั่วยุด้วยเรื่องภรรยาและลูกที่ถูกทรมาน เขากลับไม่สามารถทำให้แม็กซิมัสเสียสติได้ เพราะแม็กซิมัสประคองตัวเองได้อย่างเยือกเย็น เดินออกจากสนามไป ทิ้งให้คอมูดัสหน้าแตกและไร้อำนาจต่อสายตาประชาชน ระหว่างทางกลับแม็กซิมัสพบทหารนายหนึ่งที่เคยร่วมรบกับเขาในสงคราม ผู้ชายคนนั้นยื่นของที่ระลึกเป็นรูปแกะสลักไม้ของภรรยาและลูกชายให้ พร้อมบอกให้ทหารไปบอกพี่น้องทหารคนอื่นว่าเขายังไม่ตาย และรีบนำกองทัพเข้ามาที่กรุงโรมทันที คืนนั้นแม็กซิมัสนั่งถือรูปแกะสลักไม้ไว้แนบอก เขาจูบเบาๆด้วยความคิดถึงครอบครัวของเขาที่จากไป และฝึกใจให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อวันแห่งการล้างแค้นที่กำลังใกล้เข้ามา คืนนั้นคอมูดัสนั่งอยู่ในห้องส่วนตัว จิตใจของเขาเริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ความหวาดกลัวว่าชายทาสอย่างแม็กซิมัสจะได้ใจประชาชน และกลายเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของเขาเริ่มกัดกินภายใน แม้สมาชิกสภาที่อยู่รอบๆ จะเสนอให้จัดการแม็กซิมัสแบบรุนแรง แต่คอมูดัสกลับส่ายหน้า เขาไม่ได้อยากฆ่าตรงๆตอนนี้ เขาวางแผนอย่างเยือกเย็นให้ชายผู้นี้เสียชื่อเสียงต่อหน้าประชาชนแทน ในช่วงเวลาเดียวกัน ทหารที่เคยพบกับแม็กซิมัสเมื่อวันก่อนเข้ามารายงานว่ากองทัพพร้อมแล้ว และพรุ่งนี้อาจเคลื่อนทัพมาถึงกรุงโรม ถ้าพวกเขาได้เจอนายพลตัวเป็นๆของพวกเขาว่ายังมีชีวิตอยู่ แม็กซิมัสจึงเห็นว่าถึงเวลาที่ต้องเริ่มแผน เขามอบภารกิจให้ทหารคนนั้นไปแจ้งลูซิลล่า แม็กซิมัสพร้อมจะร่วมมือเพื่อจัดการกับน้องชายของเธอ แต่มีข้อแม้ชัดเจนว่าเขาต้องได้รับการไถ่ตัวให้เป็นอิสระ พร้อมม้าดีๆ สักตัวเพื่อออกเดินทางหนีออกจากโรม และอีกสองวันต่อมา เขาจะกลับมาพร้อมกับกองทัพเพื่อยึดอำนาจและลบล้างการปกครองของคอมูดัส แม็กซิมัสยืนยันว่าเมื่อภารกิจสำเร็จเขาจะมอบอำนาจการปกครองให้แกรคัส ดูแล และตัวเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองหรือการปกครองในกรุงโรมเด็ดขาด ข้อเสนอของเขาเรียบง่าย แต่หนักแน่น แกรคัสรับข้อเสนอและตกลงตามนั้น รุ่งเช้า เกรคัสสั่งให้คนรับใช้เอาเงินไปไถ่ตัวแม็กซิมัส และรออยู่ข้างตีนรูปปั้น ท่ามกลางความระแวดระวัง โปรซิโอแอบสังเกตอยู่ห่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้คนของคอมูนัสสังเกตเห็นว่าพวกเขากำลังวางแผนให้แม็กซิมัสหลบหนี แต่โปรซิโอเองก็ไม่ค่อยมั่นใจ เขาบอกกับแม็กซิมัสว่าแผนนี้คงไม่สำเร็จแน่นอน เพราะองค์จักรพรรดิต้องรู้เรื่องเข้าแน่ แม็กซิมัสรับปากว่าเขาจะได้เงินหลังจากกลับมา แต่โปรซิโอไม่สนใจคำมั่นสัญญา แม็กซิมัสพูดตรงๆ เขาจะฆ่าคอมูดัสให้ได้ พร็อกซิโอตอบไปว่าทำไมเขาต้องช่วยแม็กซิมัส เพราะองค์จักรพรรดิทำให้เขารวยจากการแข่งขันต่อสู้นี้ เขาไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำลายแหล่งรายได้ของตัวเอง พอแม็กซิมัสฟัง เขาก็ทิ้งท้ายด้วยความหนักแน่นว่าคอมูดัสคือคนที่ฆ่าจักรพรรดิองค์ก่อน คนที่ให้อิสระแก่ท่าน น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธที่กลั่นออกมาจากใจลึกๆ พรอซิโอพยักหน้าและถอนหายใจเบาๆ เพราะเขารู้ว่าแม็กซิมัสไม่ได้ทำเพื่อเงิน หรือชื่อเสียง แต่ทำเพื่อเกียรติยศและความยุติธรรมให้กับโรมจริง ๆ ตัดภาพมาที่กรุงโรม เกรคัสตอนนี้ถูกทหารของคอมูดัสจับตัวไป เพราะสงสัยว่าเขามีส่วนในการวางแผนช่วยแม็กซิมัสหนีออกจากเหมือง ขณะเดียวกันลูซิล่าเข้ามาพบคอมูดัส เธอมองน้องชายของเธอด้วยสายตากังวล ขณะเขาประกาศเสียงหนักแน่นว่า ถึงเวลาที่จะยุบสภา แล้วคืนนี้เขาจะจัดการเกรคัสเป็นตัวอย่างไม่ให้ใครกล้าขัดขืน
แต่ลูซิล่ากลับยืนยันเสียงอ่อนกว่า แต่ไม่ใช่คืนนี้ เธอพยายามถ่วงเวลาและปกป้องคนที่เธอเชื่อว่ามีความถูกต้อง ลูซิล่าพบแม็กซิมัสเพื่อแจ้งข่าวร้าย เกรคัสถูกจับไปแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงด่วนร้อน และตัดสินใจบอกเขาว่าเขาต้องหนีคืนนี้ทันที ทั้งคู่สบตากันชั่วครู่ ความรู้สึกทั้งหมดระเบิดออกมาเป็นจูบอำลาครั้งสุดท้าย ตัดมาฝั่งคอมโมดัส ลูซิล่ากลับมาแล้วเห็นภาพน้องชายของเธอกำลังเล่นกับลูกชายของเธออย่างไม่รู้ตัว คอมโมดัสเล่านิทานเปรียบเทียบเรื่องการทรยศ คนที่เขารักมากที่สุดกลับคิดทรยศเขา น้ำเสียงของเขาแฝงความลึกลับและเย็นชา ลูซิล่าร้องไห้ทันที รู้ชัดเจนว่าคอมโมดัสรู้แล้วว่าเธอกำลังวางแผนช่วยแม็กซิมัสหนี คืนนั้นคอมโมดัสสั่งทหารออกไล่ล่าแม็กซิมัส แต่ก่อนการไล่ล่า เขาพูดกับกลุ่มเพื่อนของเขาว่า ใครไม่เกี่ยวข้องให้กลับเข้าห้องขังไป ส่วนใครอยากต่อต้านก็ต้องออกมาชักดาบสู้ กลุ่มเพื่อนเข้าใจทันที และร่วมมือกันถ่วงเวลาเพื่อให้แม็กซิมัสมีโอกาสหนี ขณะเดียวกันโพรซิโอถูกทหารของคอมโมดัสสังหารอย่างเลือดเย็นในห้องของเขา ความเงียบปกคลุม และความสูญเสียทิ้งร่องรอยให้แม็กซิมัสรู้สึกถึงแรงกดดันที่กำลังตามมา แม็กซิมัสหนีออกมาได้ แต่ไม่ไกล กลุ่มทหารของโคโมดัสล้อมเขาไว้รอบด้านทำให้เขาเห็นชัดเจนว่าไม่มีทางหนี ทหารเข้าล้อมแม็กซิมัสจนเขาถูกจับตัว
รุ่งเช้า คอมโมดัสมองลูซิล่าด้วยสายตาเยือกเย็น ผสมกับความทะเยอทะยาน เขาถามเธอด้วยน้ำเสียงกดดันว่า ถ้าเธอยินยอมตามชู้รักของเธอแม็กซิมัส ลูกชายของเธอจะตกอยู่ในอันตราย หากเธอเลือกสละความรักนี้ เธอก็จะยอมสละความอับอายของตัวเอง และยังรักษาชีวิตลูกชายเอาไว้ คำถามนี้เต็มไปด้วยแรงกดดันทางอารมณ์และจิตใจสำหรับยุคนั้น ข้อเสนอลักษณะนี้ฟังดูสุดโต่งและค่อนข้างเหนือจริยธรรมปัจจุบัน แต่ในประวัติศาสตร์โรมัน การเมืองและอำนาจอยู่เหนือทุกสิ่ง แม้แต่สายเลือดและความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ก็สามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือทางอำนาจ ความรักระหว่างพี่น้องแบบที่คอมมานดัสเสนอ แม้ฟังแล้วน่าตกใจ ไม่ใช่เรื่องถูกต้องทางสังคม แต่ในบันทึกบางช่วงเวลา เรื่องนี้มีการบันทึกว่า กษัตริย์โรมันหลายคน มักมีแนวคิดเรื่องสายเลือดและอำนาจที่ล้ำเส้นกว่าความถูกต้องปกติ จากนั้นคอมโมดัสเข้าพบแม็กซิมัสในห้องขัง เขาพูดเหน็บแนมถึงชื่อเสียงของแม็กซิมัสที่ประชาชนให้ความศรัทธามากกว่าเขาเอง และยื่นข้อเสนอให้แม็กซิมัสเข้าประลองในโคลอสเซียม เพื่อชี้เป็นชี้ตาย แต่ก็แอบจงใจแทงมีดเข้าข้างท้องของแม็กซิมัสเพื่อตัดกำลังทำให้เขาต้องต่อสู้ทั้งทางกายและจิตใจ ในที่สุดการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็เกิดขึ้นในโคลอสเซียม ท่ามกลางฝูงชนที่คับคั่ง ความขมขื่นส่วนตัว ความแค้นและความยุติธรรมมาบรรจบ แม็กซิมัสและคอมโมดัสเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัว การสู้รวดเร็ว ดิบ และเต็มไปด้วยอารมณ์แรงกล้า การหักล้างและบาดเจ็บเกิดขึ้น แต่ทุกจังหวะเต็มไปด้วยความหมาย ผลลัพธ์สุดท้าย คอมโมดัสถูกแม็กซิมัสสังหารตายคาที่ สนามเงียบกริบทุกสายตาจ้องมาที่ร่างของเขา ขณะเดียวกันแม็กซิมัสเริ่มเห็นภาพหลอน เมียและลูกชายของเขากำลังรอเขาที่บ้าน เขาค่อยๆก้าวไปยังภาพนั้น ราวกับจะเปิดประตูบ้านกลับไป ก่อนจะล้มลง เขาขอสั่งให้แม่ทัพผู้รับใช้ของจักรพรรดิคนก่อน ปล่อยตัวกลุ่มเพื่อนและนักสู้ของเขาให้เป็นอิสระจากการเป็นทาส จากนั้นแม็กซิมัสก็นอนลง ลูซิล่าวิ่งเข้ามาและร้องไห้สะอื้น แม็กซิมัสพูดกับเธอเป็นครั้งสุดท้ายว่า ลูกชายของเธอปลอดภัยแล้ว ต่อหน้าประชาชนทั้งปวง ลูซิล่าชื่นชมและสรรเสริญแม็กซิมัสว่า เขาคือนายพลผู้กล้าหาญ ซื่อสัตย์และอุทิศตนเพื่อกรุงโรม สั่งให้ทหารจัดพิธีฝังศพของเขาอย่างสมเกียรติ และหนังก็ตัดจบลงตรงนั้น ทิ้งความสง่างามและความเศร้า ให้ผู้ชมตรึงใจ